นะคะสุริมาศคำพุทธค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนนะครับได้รับเกียรติจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชให้เป็นผู้ดำเนินรายการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครบ 60 พรรษาครับท่านผู้มีเกียรติครับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจัดตั้งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารครับให้มีความเป็นอยู่ในด้านสาธารณสุขที่ดี และก็ช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้เดือดร้อนนะครับซึ่งพระองค์ครับเป็นนายกกิติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชและเป็นพระผู้ก่อกำเนิดโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทั่วประเทศทั้งหมด 21 แห่งครับลำดับต่อไปนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการครับขอเรียนเชิญนะครับนายชมชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีบนเวทีกล่าวต้อนรับครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านอารีวงศ์อารยะ รองประธานกรรมการ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช คณะผู้ติดตามและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายชนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในนามของข้าราชการและประชาชนชาวราชบุรี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของภาคกลาง ในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมพรรษา 5 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2555 ในครั้งนี้ และขอกราบขอบพระคุณท่านอารีวงศ์อารยะเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารในวันนี้ จังหวัดราชบุรีตั้งอยู่ในภาคกลางทางทิศตะวันตกของประเทศไทย แบ่งการปกครองออกเป็น 10 อำเภอ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงสลับกับภูเขา บางส่วนของพื้นที่เป็นถิ่นทุรกันดาร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม และยังมีโบราณสถานและสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง จังหวัดราชบุรีมีสถานบริการสุขภาพของรัฐจำนวน 172 แห่ง ประกอบด้วย โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี 1 แห่ง โรงพยาบาลทั่วไป 3 แห่ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 1 แห่ง โรงพยาบาลชุมชน 5 แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 162 แห่ง มีบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวม 3,185 คน ซึ่งสามารถให้บริการประชาชนได้เป็นอย่างดีเสมอมาสำหรับความสำเร็จในการจัดงานครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากภาครัฐ ภาคเอกชน และบุคลากรทุกคนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในภาคกลาง ในโอกาสที่สำคัญนี้กระผมคณะข้าราชการและประชาชนชาวราชบุรี ขอต้อนรับท่านประธานด้วยความยินดียิ่ง และขอกราบเรียนเชิญเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และรับชมการนำเสนอกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติในลำดับต่อไป
กราบเรียนท่านอารีวงศ์อารยะ รองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช กระผมในนามคณะกรรมการจัดงานครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านรองประธานกรรมการมูลนิธิเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นอย่างสูง มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันชั้น 2 อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีในวันนี้ สืบเนื่องจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจากสมเด็จพระบรมโอรสสามเด็จพระยุพราชด้วยพระองค์เองทุกแห่ง ยังความปลาบปลื้มให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและประสบนิกรเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังทรงติดตามการพัฒนาความก้าวหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่ง และทรงมีพระราชดำรัสให้ได้มาตรฐาน และให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นโรงพยาบาลต้นแบบ และเป็นโรงพยาบาลพี่เลี้ยงให้กับโรงพยาบาลชุมชนใกล้เคียง ปัจจุบัน 30 กว่าปีที่ให้บริการ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งได้พัฒนาก้าวหน้าไปทุกด้านมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในโลกนิกรเป็นล้นพ้น ดังนั้นในโอกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารองค์นายกกิติมศักดิ์มูลนิธิมีพระชนมายุ5รอบ28 กรกฎาคม 2555 มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารองค์นายกกิติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา5รอบ28 กรกฎาคม 2555 โดยกำหนดการจัดงานระดับภาคทั่วไทยทั้ง4ภาคในจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชเดือนละ1ภาคตั้งแต่สิงหาคมจนถึงพฤศจิกายน 2555 สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ได้แบ่งการบริการออกเป็น5ส่วนประกอบด้วยส่วนที่1นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ส่วนที่2กิจกรรมบริการสุขภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีและโรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรี ส่วนที่3ภาพยนตร์พระราชประวัติส่วนที่4กิจกรรมบนเวทีการสนทนาการสาธิตและการแสดงส่วนที่5มินิคอนเสิร์ต สำหรับการจัดงานในวันนี้ทางมูลนิธิได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันในการอำนวยการสถานที่จัดงานเจ้ากรมทหารช่าง ผู้ตรวจราชการ กระทรวงสาธารณสุขเขต 4และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ให้การช่วยเหลือการจัดงานอำนวยความสะดวกต่างๆสำนักประชาสัมพันธ์เขตจังหวัดราชบุรีได้ประชาสัมพันธ์การจัดงาน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดกรวยถวายราชสักการะและกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้แทนกรมทหารช่างและผู้แทนห้างสรรพสิน
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพุทธเจ้านายอารีวงศ์อารยะในนามรองประธานกรรมการมูลนิธิ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ข้าราชการทหารตำรวจและประสบนิกรชาวไทย ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลประกาศสดุดีพระเกียรติคุณ และถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าละอองพระบาท เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ข้าพเจ้าทั้งหลายรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองพระบาท ที่ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกิจนานับประการเพื่อยังผลให้บังเกิดความผาสุกแก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงห่วงใยทุกสุขของประชาชนเป็นอเนกประการ ทรงสละเวลาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเป็นขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการ ทหารตำรวจประชาชนในท้องถิ่นห่างไกลทุรกันดาร ตลอดจนผู้ยากไร้ทั้งหลายเป็นนิจ ในด้านสุขภาพทรงทุ่มเทพระวรกายพระสติปัญญา ในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชให้เจริญก้าวหน้า เพื่อให้บริการแก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ พระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองพระบาทเป็นที่ประจักษ์และประทับใจแก่ข้าพุทธเจ้าและผู้มวลประสบนิกรชาวไทยผู้จงรักภักดีโดยทั่วกัน ในโอกาสมหามงคลสมัยพิเศษนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระราชานุญาต ดำเนินการจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติใต้ฝ่าพระองค์พระบาทองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ในเขตภาคกลางที่จังหวัดราชบุรี เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ พร้อมนี้ขอพระราชทานพระราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคลแต่ใต้ฝ่าละอองพระบาท โดยขอพระอาราธนาคุณานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองพระบาทให้ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนานพร้อมสรรพสิริสวัสดิ์วัฒมงคล พระเกียรติยศแผ่ไพศาลพระราชประสงค์สิ่งใดขอสำเร็จผล ดังสมดังพระราชหฤทัยทุกเมื่อทุกประการทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่เหล่าข้าพระพุทธเจ้าและปวงชนชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม